เอาละทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับผมก็หลังจากคลิปที่แล้วมันยังไม่เลเวลห้าใช่ไหมเราก็จัดการให้มันเลเวลห้าภายในคลิปนี้ผมเราจะไปรับงานงานนี้ครับผม มามันต้องเลเวลห้าแน่ๆอ๋อเราจะได้แบบว่าซื้อของกันในคลิปหน้าละกันเนาะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยครับผมจะพาเดินทางไปนะผมเป็นงานขุดนะเป็นงานขุดดินนะครับ เอ่อขุดขุดอะไรสักอย่างนึงนี่แหละผมไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันอันนี้งานงานงานจากคลิปที่แล้วผมงานอยู่ตรงนี้นะโอเคอันนี้ก็ไปงานใหม่ครับผมไป เดินทางครับผมงานนี้ก็มีแค่รถหน้าตักลังขุดครับผมไปนะครับ จวดจวดเลยครับผมจวดจวดเลยจ้าจวดจวดเลย สวัสดีครับพี่ไปไหนครับพี่ฮะสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับฮะมันจะไม่ปลอดภัยเพราะเรานี่แหละ อ่าโอ้ยมาปรับปรุงบ้านหลังแถวนี้อีกแล้วเหรอ โอ้บ้านพวกนี้ก็ อยู่โล่งเกินทะเลทรายเป็นเอ่อหน้าหน้าร้อนมากนะครับ โอเคผมเราเราน่าจะมาทำบ้านหลังนี้แหละเออโอ้โหขุดลึกมากเลยนะทุกคนนะ ขุดลึกมากนะครับอืมผมว่าเราแม็กเอาไอ้นี้มาใส่ดีกว่าวะ เอารถดำมาใส่ดีกว่านะครับนี่เรามีรถดำแล้วผมเอารถดำมาใส่ไปขายดีกว่าเออนะครับผมนี่ ฉลาดเหมือนกันนะนี่เรานี่โอ้โหไปครับผม แหมเทอร์โบครับผมเทอร์โบปากนะครับสุดยอดไปเลย โหดูนี่สิครับดูนี่สิฮะสวัสดีพี่ไปไหนครับพี่พี่แสดงเนี่ย โอ้โหสวัสดีครับมาแล้วครับผมรถดำมาแล้วครับรอผมอยู่ใช่ไหมล่ะ วุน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 ไอ้เอาไอ้ชนชนกันเองอะไรวะเนี่ยอะไรของพี่แกครับเนี่ย โอเคคลิปนี้น่าจะเลเวลห้าแล้วนะผม เรามาจะมาพิชิตเลเวลห้ากันนะผมมา ลุยกันเลยผมมาจวดจวดเลย ช่วงนี้ผมก็หิวข้าวแล้วนะ โอเคงัดทั้งงัดครับผมโอ้โหน่าจะขุดนานน่าดูครับผม นี่เราจอดไกลกันไปหรือเปล่าเนี่ยจอดไกลกันไปหรือเปล่า ใครจะไปคิดว่าแขนสั้นขนาดนี้วะไม่ไกลหรอกพอดีแหละเออ ก็มีช่วงยืดช่วงอะไรบ้างนะครับ โอเคเหมือนเราได้ขับรถคุณปู่เลยครับผม แป๊บนี่ครับผมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นเป็นอะไรวะอ๋อกังหันลมเหรอเฮ้ย กังหันลมภาคสองไม่ไม่ได้สร้างนะไม่ได้สร้างจะเป็นสร้างแบบว่าสะพานรถไฟ สะพานรถไฟสร้างห้างสร้างตึกอะไรประมาณนี้นะภาคสองนะ เอ่อภาคสามจะเป็นการสร้างกังหันลมนะครับกังหันลมจะมีอยู่ในภาคสามนะเป็นการสร้างนะครับผมโอเคอันนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวไปยับไปอุ้ยชนชนเกือบไปแล้วไง ขับรถคุณปู่ครับผมแม่เหมือนขับคุณปู่เลยครับอ่าเพราะว่าเอ่ออะไรล่ะ เอ่อ control มันยาวมันใหญ่เหลือเกินนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวมะพร้าวส้มโอ <laughs> แป๊บจุ๋มนี่ชื่อเทไปครับผมนี่ยจดจวดครับผมจดจวดเลยนะครับอืมงัดทั้งงัดเอ้ย งัดครับผมนี่โอ้โหมันขุดอะไรวะโคตรใหญ่เลยโคตรลึกเลยครับ ถ้าเป็นเจ้าแคทนี่ประมาณเอ่อสามมุงกีก็เสร็จนะครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ให้อะไรไหมก็ไม่รู้นี่ เราต้องทำงานเล็กๆเพื่อให้มันอัพเลเวลไปก่อนนะครับผม อัพเลเวลให้มันเลเวล เอ่อห้าก่อนนะครับ บุ๊บเลเวลห้าเราก็จะได้ซื้อแมคโครสักทีนะผม แม่เอาว่ะเอาเรื่องว่ะทุกคนเอาเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆโอ้ยเกือบชน สวิงโคตรไวนะครับโอ้ยดินหกเหรอ โอ้โหมันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่พี่ เฮ้ยเจ็ดสิบโอ้ห้าสิบสี่บ้าเออ เราเพิ่งขุดได้ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง มาก็ขุดไปเรื่อยๆผมขุดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคขุดไปเรื่อยๆครับผมอ๋อเดี๋ยวมันติดเลยเอ้ามืดอีกแล้วเหรอเปิดไฟอีกแล้วเหรอ โอ้โหอะไรอ๋องานงานที่แล้วเรา งานที่แล้วเราไอ้อันนี้ เราขุดกลางวันเราทำกลางวันงานนี้ทำกลางคืนครับผม มา เราไม่เน้นเวลาครับผมเราทำงานอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมเราทำงานอย่างเดียวครับผม เนี่ยตักใส่ดำครับผม ตักใส่ดำเลย โอ้บุ้งกีเล็กๆอือหือ เนี่ยตักใส่ดำไปเลยครับผมนี่ชิวๆสบายๆไปเรื่อยๆครับนี่เต็มโคตรไว โอ้โห ป๊าบแล้วแขนแม่งก็เอื้อมไม่เอื้อมเกือบไม่ถึงนะ โอ้โหสว่างจริงว่ะ คน โคตรสว่างนะครับไอ้ตรงนี้แสบตาเลยนะอือหือ ไฟ สว่างมากๆนะครับนี่โอ้โหหน้างาน มันก็จะมีแบบว่าทำงานไอ้อันนั้นด้วยนะงานอะไรวะไอ้ เอ่อโครง แป๊บหนึ่งครับผมโครงการถนนหมู่บ้านนะนะครับผม มันก็จะมีแบบว่าเอ่อ เอ่อทำงานด้วยนะครับ ไปครับผมยาวไปครับผมใกล้เสร็จแล้วงานนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โหเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ ยาวไปครับผมยาวไปนะครับยาวไป เชื่อ <coughs> ชิวๆครับผมอุ้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ แป๊บ อุ้ยทำไมมันขุดลึกจังเนี่ย มันแบบว่ามันเกินเอ่อไอ้นี้เราเลยนะเนี่ย เอ่อเกินความสามารถของรถเราเลยครับแหม่บุงกีเล็กเหลือเกินครับนี่ นะครับไปเรื่อยๆครับผมมาใกล้เสร็จแล้วอีกสองสามบุงกี เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอามาทุกคนครับมันต้องมีความอดทนครับผมใครแบบว่าไม่มีความอดทนแล้วมาเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมเป็นว่าเสร็จพิธีนะครับผม แหมเดี๋ยวขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อน <laughs> ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็เอารถออกครับผมเอารถออกจากบริเวณนี้นะครับเราก็ได้เลเวลสี่เรียกเอ้ยเลเวลห้าแน่นอน นะครับผมโอเค อ๋อเอารถดำออกนะผมแล้วก็ขายตรงนี้ได้เลย ได้เท่าไหร่ได้ได้พันเดียวโอ้พันเดียวก็เอาว่ะ มา ครับเลเวลห้าของเราอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมป้าบเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้ามาซื้อ เอ่อซื้อรถกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ